นี่ก่อนก่อนจะเข้าเรื่องเพลงก็ลองร้องลิเกให้ฟังนิดนึงอยากฟังเสียงอยากฟังเสียงถ้า
เออ สักท่อนหนึ่งอะอยากฟังสด
ได้
ท่านผู้ชมทางบ้านก็คงอยากจะฟังเพราะว่าช่องเราเนี่ยลิเกเยอะ
ๆเฮ้ยลิเกเยอะมากแฟนคลับลิเกเพียบ
ลิเกเยอะมาก อ่า
ค่ะ
เอาสักเอาสักเอาสักหน่อย
ได้ค่ะ
อ่า
เฮ้ยอ่าไม่ได้ร้อง
อ๋อไม่ใช่
ก่อนเกริ่นเป็นกรอน วอน กราบสิบนิ้วคำนับ นานาย มิใช่ ร้องจอ ขอแรงใจ อย่าทิ้ง ฟ้าไว้ ว่าวุ่น รายการเรื่องราวชาวลูกทุ่ง ขอให้เฟื่องฟุ้งแฟนๆผู้ชมมากหน้า หนาแน่น ได้รับคะแนนเกื้อหนุน ขอบคุณท่านบริหาร และทีมงานทั้งหมด ขอบคุณช่องรถ วิดีโอ ช่องสี่สิบห้าสิบเขาหยิบมาโชว์ขอให้ชื่อเสียง ท่านก็ หอมกรุ่น ขอบคุณอาจารย์ไม้
ไม่เป็นไรพะยะค่ะ
ไมตรี และคุณแม่ วัฒนี คนสวย ขอบคุณน้องนอนเขาน่ารักเสียด้วย ท่านพีรพล ก็ อำนวย เกื้อหนุน กราบขอแรงใจ แฟนจ้า อย่าลืมแก้วฟ้า ทาวิรุณ
แตรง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 
เตรงเตรง เตรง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 โหสุดยอดมาก
นี่เยี่ยม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เสียงดีมากแล้วก็ที่สำคัญอันนี้แหละเขาเรียกว่าด้นสด
อืม
ด้นสดค่ะ
โอ้อาสุดยอดจริงๆขนลุกเลยนะเสียงดีมากใส
เป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวถามนี่ขนลุกนี่ขนลุกว่าเสียง
ปิ๊งเลยอะ มันขนลุกว่าเสียงมันบอกไม่ถูกมันเป็นอารมณ์แบบมันแบบเอ้ยอ่ะเอออธิบายไม่ได้คุณผู้ชมถ้าเกิดได้มาอยู่ในห้องส่งเดียวกับเราจะรู้เลยว่าเสียงนี่แบบสะกดมาก
จริงเหรอ เออเอ้ยเอ้ยเยอะเอ้ย นี่ไง เอาเอาหมายถึงว่าเขาเป็นนักร้องที่ว่าน่าจับตาเหมือนกัน ถ้าเขามีมีโอกาสเอาหมายถึงว่าเปิดโอกาสให้นักร้องทุกคน
ค่ะ
ที่มีความตั้งใจในการทำงาน
ค่ะ
นะ
อ่า เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพักฟังผลงานเพลง
พักสักครู่
สักหนึ่งเพลงก่อนก็แล้วกัน
อ๋อฟังเพลงครับเออใช่เราเตรียม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันต่อ
เราเตรียมเพลงมาให้ฟังถึงสามเพลง
ใช่
เอาเพลงแรกก่อน
เพลงแรกอันนี้ก็ตามที่บอกเลยว่าต้องเป็นความเป็นตัวตนนิดนึง แล้วก็อยู่ในอัลบั้มแรกด้วยกับเสน่ห์ลิเก
อืม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนละกันหนึ่งผลงานเพลงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับแก้วฟ้าภาวิรุณค่ะ
เชิญเลยครับ